ปริเฉทที่สิบแปด ทิฏฐิวิสุทธินิเทศ หนึ่ง นามรูปปริคหญาณ หกร้อยหกสิบสอง วิสุทธิใดที่ท่านกล่าวไว้แล้วว่าครั้นโยคาวจรทำการบ่มญาณของตนด้วยการเล่าเรียนและสอบถามในธรรมทั้งหลายที่เป็นภูมิแห่งวิปัสสนาปัญญาเหล่านี้โดยทางปริยัติแล้วควรทำวิสุทธิที่เป็นรากเหง้าสองประการคือศีลวิสุทธิความบริสุทธิ์ของศีลและจิตตวิสุทธิความบริสุทธิ์ของจิตให้สมบูรณ์ โดยทางปฏิบัตินั้นศีลสี่อย่างมีความสำรวมในพระปาติโมกข์เป็นต้นซึ่งรักษาบริสุทธิ์ดีแล้วเรียกว่าศีลวิสุทธิ และศีลสี่อย่างนั้นได้กล่าวไว้พิสดารแล้วในศีลนิเทศ สมาบัติแปดพร้อมทั้งอุปจารสมาธิว่าจิตตวิสุทธิแม้จิตตวิสุทธินั้นก็กล่าวไว้พิสดารโดยอาการทุกอย่างแล้วเช่นกัน ในสมาธินิเทศซึ่งท่านกล่าวไว้ด้วยคำว่าจิตตะคือจิตตังปัญญัญจะภาวยังพึงทำสมาธิจิตและอริยปัญญาให้เกิดเป็นหลักเพราะฉะนั้นพึงทราบจิตตวิสุทธินั้นโดยในซึ่งกล่าวไว้พิสดารแล้วในสมาธินิเทศนั้นเช่นกัน แต่ที่กล่าวไว้ว่าวิสุทธิห้าเหล่านี้คือทิฏฐิวิสุทธิความเห็นบริสุทธิ์หนึ่ง กังขาวิตรณวิสุทธิความบริสุทธิ์ด้วยความพ้นความสงสัยหนึ่ง มัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิความบริสุทธิ์ด้วยความรู้ความเห็นว่าเป็นทางปฏิบัติถูกและทางปฏิบัติไม่ถูกหนึ่ง ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิความบริสุทธิ์ด้วยความรู้ความเห็นในทางปฏิบัติถูกหนึ่ง ญาณทัศนวิสุทธิความบริสุทธิ์ของความรู้ความเห็นหนึ่งเป็นสรีระร่างกายนั้น บรรดาวิสุทธิเหล่านั้นพึงทราบว่าความเห็นนามและรูปตามเป็นจริงเรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิ หนึ่ง นามรูปววัฏฐานหรือสังขาระปริเฉท หกร้อยหกสิบสาม โยคาวจรผู้ปรารถนาจะบรรลุทิฏฐิวิสุทธินั้นถ้าเป็นสมถยานิกะผู้มีสมถะเป็นทางดำเนิน ครั้นออกจากรูปาวจรฌานและอรูปาวจรฌานฌานใดฌานหนึ่งเว้นแต่เนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วก่อนอื่นพึงกำหนดองค์ทั้งหลายของฌาน มีวิตกเป็นต้นและธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยองค์ของฌานนั้นเช่นเวทนาสัญญาเป็นต้น โดยลักษณะและรสวงเล็บหน้าที่วงเล็บปิดเป็นต้นของธรรมนั้นๆ ครั้นแล้วพึงกำหนดแม้ทั้งหมดดังกล่าวมานั้นว่านามโดยความหมายว่าน้อมไปเพราะมุ่งหน้าน้อมไปสู่อารมณ์ แต่นั้นเมื่อโยคาวจรผู้นี้แหละจะพิจารณาดูนามนั้นให้ใกล้ชิดเข้าไป จึงติดตามดูว่านามนี้อาศัยอะไรจึงเป็นไป เห็นหัตถยะรูป วงเล็บหัวใจวงเล็บปิดเป็นที่อาศัยของนามเปรียบเหมือนบุรุษเห็นงูภายในเรือน จึงติดตามมันไปก็พบที่อาศัยของมันฉะนั้นครั้นแล้วโยคาวจรผู้นั้นก็กำหนดรูปว่าภูตรูปทั้งหลายเป็นที่อาศัยของหัตถยรูปและอุปทายรูปทั้งหลายนอกนั้นก็อาศัยภูตรูปท่านโยคาวจรนั้นกำหนดแม้ทั้งหมดนั้นว่ารูปเพราะมันเสื่อมสลายแต่นั้นก็กำหนดนามและรูปโดยสังเขปว่านามมีการน้อมไปเป็นลักษณะ รูปมีการเสื่อมสลายเป็นลักษณะดังนี้ หนึ่ง กำหนดนามและรูปทางธาตุสี่ หกร้อยหกสิบสี่ ส่วนโยคาวจรผู้เป็นวิปัสสนาญาณิกะผู้มีวิปัสสนาเป็นทางดำเนินล้วนๆหรือว่าผู้เป็นสมถญาณิกะนั้นนั่นเอง กำหนดธาตุสี่โดยสังเขปหรือโดยพิสดารด้วย มุขะในการกำหนดธาตุเหล่านั้นเหล่านั้นตามที่ได้กล่าวไว้แล้วในจตุธาตุววัฏฐาน มุขะใดมุขะหนึ่งครั้นแล้วเมื่อธาตุทั้งหลายปรากฏชัดแจ้งแก่โยคาวจรผู้นั้นโดยรสวงเล็บหน้าที่วงเล็บปิด และโดยลักษณะของมันตามเป็นจริง รูปสิบในเส้นผมซึ่งมีกรรมเป็นสมุฏฐานก็ปรากฏโดยกายทัสสกะ อย่างนี้ก่อนคือธาตุสี่ สีหนึ่งกลิ่นหนึ่งรสหนึ่งโอชาหนึ่งชีวิตะหนึ่ง กายประสาทหนึ่ง และรูปอีกสิบปรากฏโดยภาวะทัสสกะคือสิบเหมือนกายทัสสกะ ต่างกันแต่เปลี่ยนกายประสาทเป็นภาวะคือเพศชายหรือเพศหญิง เพราะมีภาวะเพศอยู่ในเส้นผมซึ่งมีกรรมเป็นสมุฏฐานนั้นเหมือนกัน และรูปอีกยี่สิบสี่คือโอชัตธมกะรูปที่มีโอชะเป็นที่แปดได้แก่ธาตุสี่สีหนึ่งกลิ่นหนึ่งรสหนึ่งและโอชาเป็นที่แปดหนึ่ง ซึ่งมีอาหารเป็นสมุฏฐานหนึ่งโอชัตธมกะซึ่งมีฤดูเป็นสมุฏฐานหนึ่งโอชัตธมกะซึ่งมีจิตเป็นสมุฏฐานหนึ่ง วงเล็บแปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่วงเล็บปิดก็ปรากฏในเส้นผมซึ่งมีกรรมเป็นสมุฏฐานนั้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นจึงปรากฏเป็นรูปสี่สิบสี่ ถึงสี่สิบสี่ ในโกฏาสะยี่สิบสี่ซึ่งมีสมุฏฐานสี่ด้วยอาการดังกล่าวนี้ แต่ทว่าในรูปซึ่งมีฤดูและจิตเป็นสมุฏฐานสี่อย่างเหล่านี้คือน้ำเหงื่อหนึ่งน้ำตาหนึ่งน้ำลายหนึ่งน้ำมูกหนึ่งปรากฏรูปสิบหกถึงสิบหกโดยโอชัตธรรมกะสองส่วนในรูปซึ่งมีฤดูเป็นสมุฏฐานสี่เหล่านี้คืออาหารใหม่หนึ่งอุจจาระหนึ่งน้ำเหลืองหนึ่งน้ำมูดหนึ่ง ปรากฏรูปแปดถึงแปดโดยโอชัตธรรมกะ ซึ่งมีฤดูเป็นสมุฏฐานแต่อย่างเดียวเท่านั้นด้วยประการฉะนี้ นี้เป็นในแห่งการกำหนดรูปในอาการสามสิบสองก่อน แต่เมื่ออาการสามสิบสองนี้ปรากฏชัดแจ้งแล้วอาการอีกสิบอย่างก็ปรากฏชัดแจ้งในอาการสิบอย่างนั้น ในส่วนที่เป็นความร้อน วงเล็บเตโชวงเล็บปิดอันเกิดแต่กรรมซึ่งเป็นเครื่องย่อยอาหารที่กินเข้าไปเป็นต้น ปรากฏรูปเก้าคือโอชัตธรรมกะแปดและชีวิตะหนึ่ง ในส่วนเป็นลมอัสสะปัสสะอันเกิดแต่จิตก็ปรากฏรูปเก้าเหมือนกันคือโอชัตธรรมกะแปดและเสียงหนึ่ง แต่ในส่วนที่เหลืออีกแปดซึ่งมีสมุฏฐานสี่ปรากฏรูปเป็น สามสิบสามถึงสามสิบสาม คือชีวิตะนวกะเก้าและโอชัตธรรมกะแปดอีกสามวงเล็บเก้าบวกยี่สิบสี่เท่ากับสามสิบสามวงเล็บปิด เมื่อภูตรูปและวทายรูปทั้งหลายเหล่านี้เกิดปรากฏแก่โยคาวจรผู้นั้นด้วยอาการสี่สิบสองโดยพิสดารด้วยประการดังกล่าวนี้รูปทั้งหลายอีกหกสิบคือจักขุทัสกะสิบ ห้าเป็นต้นและหัตถยวัตถุทัสกะวงเล็บสิบวงเล็บปิดก็เป็นรูปที่ปรากฏโดยวัตถุและทวารด้วย โยคาวจรผู้นั้นครั้นรวมรูปแม้ทั้งหมดเหล่านั้นเข้าเป็นอันเดียวกันโดยลักษณะคือความเสื่อมสลายก็เห็นว่านี่คือรูป เมื่อโยคาวจรนั้นกำหนดเห็นรูปอย่างนี้แล้ว อรูปธรรมทั้งหลายก็ปรากฏทางทวารอรูปธรรมนี้คืออะไรบ้างคือโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดได้แก่ปัญจวิญญาณสองวงเล็บห้าบวกห้าเท่ากับสิบวงเล็บปิด มโนธาตุสามและมโนวิญญาณธาตุหกสิบแปด รวมแปดสิบเอ็ด และเจตสิกเจ็ดเหล่านี้คือผัสสะหนึ่งเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งเจตนาหนึ่งชีวิตะหนึ่งจิตตทิฏฐิหนึ่งและมนสิการหนึ่งซึ่งเกิดร่วมกับโลกิยจิตเหล่านั้นโดยไม่แตกต่างกันแต่โลกุตระจิตทั้งหลายไม่ไปสู่การกำหนดรู้แก่โยคาวจรผู้เป็นสุทธวิปัสสกะผู้บำเพ็ญวิปัสสนาล้วนและแก่โยคาวจรผู้เป็นสมถยานิกะเพราะยังไม่ได้บรรลุโลกุตระจิตเหล่านั้น โยคาวจรผู้นั้นครั้นรวมอรูปธรรมแม้ทั้งหมดเหล่านั้นเข้าเป็นอันเดียวกันโดยลักษณะคือความน้อมไปก็เห็นว่านี่คือนาม โยคาวจรผู้หนึ่งกำหนดนามและรูปโดยพิสดารด้วยการกำหนดธาตุสี่เป็นหลักด้วยอาการดังกล่าวนี้ สอง กำหนดนามและรูปทางธาตุสิบแปด หกร้อยหกสิบห้า โยคาวจรอีกผู้หนึ่งกำหนดนามและรูปด้วยธาตุสิบแปดกำหนดอย่างไรคือภิกษุในพระศาสนานี้คำนึงถึงธาตุทั้งหลายว่าในอัตภาพนี้มีจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุมีโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุ ละไว้ไปยันใหญ่จนถึงมีมโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุทั้งนี้แล้วไม่ยึดถือก้อนเนื้อที่สายเอ็นรึงรัดไว้ในเบ้าตา รูปยาวและกว้าง วิจิตรด้วยวงสีขาวสีดำและสีดำมากซึ่งชาวโลกหมายรู้กันว่าจักขุ แต่กำหนดเอาจักขุประสาทมีประการดังกล่าวแล้วในอุปทายรูปทั้งหลายในขันธนิเทศว่าจักขุธาตุ ส่วนรูปห้าสิบสามนอกนั้นซึ่งมีอยู่ดังนี้คือสหชาตะรูปเก้าได้แก่ธาตุสี่อันเป็นที่อาศัยของจักขุประสาทนั้นกับรูปคือสีกลิ่นรสและโอชา รวมอีกสี่อันเป็นรูปบริวารและชีวิตินทรีย์เป็นรูปอนุบาลอีกหนึ่งกัมมชรูปยี่สิบโดยเป็นกายทัสกะวงเล็บสิบวงเล็บปิด และภาวะทัสกะวงเล็บสิบวงเล็บปิดซึ่งอยู่ในจักขุประสาทนั้นนั่นเอง กับทั้งอนุปาทินรูปยี่สิบสี่โดยเป็นโอชัตถมกะรูปแปดทั้งสาม มีโอชัตถมกะซึ่งมีอาหารเป็นสมุฏฐานเป็นต้นจึงเป็นเก้าบวกยี่สิบบวกยี่สิบสี่เท่ากับห้าสิบสาม โยคาวจรก็ไม่กำหนดเอารูปห้าสิบสามเหล่านั้นว่าจักขุธาตุ ถึงแม้ในธาตุทั้งหลายมีโสตธาตุเป็นต้นก็มีในนี้ ส่วนในกายธาตุ มีเหลืออยู่สี่สิบสามรูป แต่เกจิอาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่ามีสี่สิบห้าเพราะทำรูปซึ่งมีฤดูและจิตเป็นสมุฏฐานให้เป็นหมวดละเก้าด้วยกันเพิ่มสัทธะเข้าอีกหมวดละหนึ่ง รูปสิบได้แก่ปราสาทห้าเหล่านี้และรูปหนึ่งเสียงหนึ่งกลิ่นหนึ่งรสหนึ่งโผฏฐัพพะหนึ่งรวมห้าอันเป็นวิสัยของปราสาทเหล่านั้นเป็นธาตุสิบในธาตุสิบแปดรูปทั้งหลายนอกนั้นเป็นธรรมธาตุอย่างเดียวส่วนปัญจวิญญาณสองเช่นที่กล่าวอย่างนี้ว่าจิตซึ่งอาศัยจักขุแล้วปรารภรูปเป็นไปเรียกว่าจักขุวิญญาณธาตุดังนี้เป็นธาตุห้ามโนธาตุจิตสามเป็นมโนธาตุอันเดียวมโนวิญญาณธาตุจิตหกสิบแปดเป็นมโนวิญญาณธาตุอย่างเดียวรวมทั้งหมดเป็นธาตุสิบแปดด้วยประการฉนี้ โลกียจิตแม้ทั้งหมดแปดสิบเอ็ดเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดธรรมทั้งหลายมีผัสสะเป็นต้นซึ่งสัมปยุตด้วยวิญญาณธาตุเจ็ดนั้นเป็นธรรมธาตุฉนี้ในธาตุสิบแปดนี้ธาตุสิบกับครึ่ง เป็นรูปธาตุอีกเจ็ดกับครึ่งเป็นนามรวมเป็นธาตุสิบแปดฉนี้แล โยคาวจรผู้กำหนดนามและรูปด้วยธาตุสิบแปดด้วยอาการดังกล่าวนี้ สาม กำหนดนามและรูปทางอายตนะสิบสอง หกร้อยหกสิบหก โยคาวจรอีกผู้หนึ่งกำหนดนามและรูปด้วยอายตนะสิบสอง กำหนดอย่างไร โยคาวจรผู้นั้นเว้นรูปห้าสิบสามตามในที่กล่าว แล้วในตอนว่าด้วยจักขุธาตุนั่นแล แล้วกำหนดเพียงจักขุประสาทว่าจักขายตนะ และกำหนดโสตธาตุ ฆานธาตุ ชิวหาธาตุ และกายธาตุตามในที่กล่าวแล้ว ในตอนว่าด้วยจักขุธาตุนั้น เช่นกันว่า โสตายตนะ ว่าฆานายตนะ ว่าชิวหายตนะ ว่ากายายตนะ กำหนดธรรมห้าซึ่งเป็นวิสัยของอายตนะเหล่านั้น ว่ารูปายตนะ ว่าสัททายตนะ ว่าคันธายตนะ ว่ารสายตนะ ว่าโผฏฐัพพายตนะ กำหนดโลกียจิตและวิญญาณธาตุเจ็ดว่ามนายตนะ กำหนดธรรมทั้งหลายมีผัสสะเป็นต้น ซึ่งสัมปยุตด้วยวิญญาณธาตุและรูปนอกนั้นว่าธรรมธาตุ ในอายตนะสิบสองนี้ โยคาวจรกำหนดอายตนะสิบกับครึ่งว่ารูป กำหนดอายตนะหนึ่งกับครึ่งว่านามด้วยประการดังกล่าวนี้ โยคาวจรผู้กำหนดนามรูปด้วยอายตนะสิบสองด้วยอาการดังกล่าวนี้ สี่ กำหนดนามและรูปทางขันธ์ห้า หกร้อยหกสิบเจ็ด โยคาวจรอีกผู้หนึ่งกำหนดย่นย่อกว่านั้น คือกำหนดทางขันธ์ห้ากำหนดอย่างไร ภิกษุในพระศาสนานี้กำหนดรูปยี่สิบเจ็ด คือรูปสิบเจ็ดในสรีระกายนี้ ได้แก่ธาตุสี่ ซึ่งมีสมุฏฐานสี่ และสีหนึ่ง กลิ่นหนึ่ง รสหนึ่ง โอชาหนึ่ง ซึ่งอาศัยธาตุสี่นั้น กับประสาทห้า มีจักขุประสาทเป็นต้น วัตถุรูปคือหัตถยรูปหนึ่ง ภาวะเพศหนึ่ง ชีวิตินทรีย์หนึ่ง เสียงซึ่งมีสมุฏฐานสองเหล่านี้ ซึ่งเป็นรูปแท้ เป็นรูปสำเร็จ ควรแก่การกำหนด ส่วนรูปอีกสิบ คือกายวิญญัต เคลื่อนไหวกายหนึ่ง วจีวิญญัตเคลื่อนไหววาจาหนึ่ง อากาศธาตุช่องว่างหนึ่ง ความเบาละหุตาของรูปหนึ่ง ความอ่อนมุทุตาของรูปหนึ่ง ความควรแก่การงานกัมมัญญตาของรูปหนึ่ง ความเติบโตของรูปหนึ่ง ความสืบต่อของรูปหนึ่ง ความชราหนึ่ง ความไม่เที่ยงหนึ่ง เหล่านี้ไม่ใช่รูปแท้ ไม่ใช่รูปสำเร็จ เป็นแต่เพียงอาการ วิการและขอบเขตในระหว่างของรูป ไม่ควรแก่การกำหนด แม้กระนั้นก็นับว่ารูปโดยเพียงแต่เป็นอาการ วิการและขอบเขตในระหว่างของรูปทั้งหลาย กำหนดรูปแม้ทั้งหมดเหล่านี้ว่ารูปขันธ์ด้วยประการฉนี้ กำหนดเวทนาซึ่งเกิดร่วมกับโลกียจิตแปดสิบเอ็ดดวงว่าเวทนาขันธ์ กำหนดสัญญาซึ่งสัมปยุตด้วยโลกียจิตสัญญาขันธ์ กำหนดสังขารทั้งหลายซึ่งสัมปยุตด้วยโลกียจิตนั้นว่าสังขารขันธ์ กำหนดวิญญาณว่าวิญญาณขันธ์ โยคาวจรกำหนดรูปขันธ์ว่ารูป กำหนดขันธ์สี่ที่ไม่มีรูปว่านามด้วยประการฉนี้ โยคาวจรผู้หนึ่งกำหนดนามและรูปโดยทางขันธ์ห้าด้วยอาการดังกล่าวนี้ ห้า กำหนดนามรูปโดยสังเขป หกร้อยหกสิบแปด โยคาวจรอีกผู้หนึ่งครั้นกำหนดรูปในอัตภาพร่างกายนี้โดยย่นย่อแต่อย่างเดียวอย่างนี้ว่ารูปอย่างใดอย่างหนึ่งรูปทั้งปวงก็คือมหาภูตรูปสี่และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ดังนี้แล้วกำหนดมนายตนะด้วยและเอกเทศของธรรมายตนะด้วยว่านามแล้วกำหนดนามและรูปโดยสังเขปว่านามนี้ด้วยรูปนี้ด้วย นี้ท่านเรียกว่านามรูปด้วยประการฉนี้ กำหนดรูปให้อรูปปรากฏ หกร้อยหกสิบเก้า แต่หากว่าเมื่อโยคาวจรผู้นั้นกำหนดรูปโดยมุขะนั้นๆแล้วกำหนดอรูปวงเล็บนามวงเล็บปิดอยู่ แต่อรูปยังไม่ปรากฏขึ้นมาเพราะอรูปเป็นของละเอียดอ่อนโยคาวจรผู้นั้นมิควรละเลิกกำหนดเสียควรพิจารณาใส่ใจใคร่ครวญกำหนดรูปนั่นแหละซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่ารูปของโยคาวจรนั้นที่ชำระล้างดีแล้วสะสางออกแล้วบริสุทธิ์ดีแล้วด้วยอาการใดๆสิ่งที่เป็นอรูปทั้งหลายซึ่งมีรูปนั้นเป็นอารมณ์ก็จะปรากฏขึ้นมาเองด้วยอาการนั้นๆโดยแท้ เหมือนอย่างว่าบุรุษผู้มีดวงตาเมื่อมองดูเงาหน้าในกระจกที่มัวเงาก็จะไม่ปรากฏ บุรุษผู้นั้นไม่คิดว่าเงาไม่ปรากฏแล้วทิ้งกระจกไปเสียแต่เช็ดถูกระจกนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อกระจกใสบริสุทธิ์แล้วเงาหน้าของบุรุษผู้นั้นก็ปรากฏขึ้นมาเองโดยแท้ฉันใด อันหนึ่งบุรุษผู้มีความต้องการน้ำมันงาเอาเมล็ดงาโรยในชามอ่างและเอาน้ำประพรมลงไปเมื่อน้ำมันงายังไม่ไหลออกมาเพราะบีบคั้นเพียง ครั้งสองครั้งไม่ทิ้งเมล็ดงาเสียเอาน้ำอุ่นประพรมลงไปแล้วนวดเค้นบีบคั้นอยู่บ่อยๆ เมื่อบุรุษผู้นั้นทำอยู่อย่างนี้น้ำมันงาที่ใสดีก็ไหลออกมาโดยแท้แลฉันใด ก็หรือบุรุษผู้ต้องการทำให้น้ำใส หยิบเมล็ดหยิบเอาเมล็ดกะตะกะแล้วหย่อนมือลงไปในหม้อน้ำเมื่อน้ำยังไม่ใสด้วยการถูไปถูมาเพียงครั้งสองครั้งก็ไม่โยนเมล็ดกะตะกะทิ้งเสีย คงถูเมล็ดกะตะกะนั้นแล้วแล้วเล่าเล่า เมื่อบุรุษผู้นั้นทำอยู่อย่างนี้โคลนตมก็จะจมลงน้ำก็ใสสะอาดโดยแท้แลฉันใดภิกษุนั้นก็ฉันนั้นเช่นกันไม่ควรทอดทุระเลิกปฏิบัติเสีย ควรพิจารณาใส่ใจใคร่ครวญกำหนดรูปนั่นแหละซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะว่ารูปของโยคาวจรนั้นจะเป็นสิ่งที่ชำระล้างดีแล้วสางออกแล้วบริสุทธิ์ดีแล้วโดยอาการใดๆบรรดากิเลสทั้งหลายที่เป็นข้าศึกต่อการกำหนดรู้อรูปนั้นก็สงบลงด้วยอาการนั้นๆจิตของโยคาวจรนั้นก็จะผ่องใสเหมือนน้ำที่อยู่เบื้องบนโคลนตม อรูปธรรมทั้งหลายที่มีรูปเป็นอารมณ์ก็จะปรากฏขึ้นมาเองแล อธิบายดังกล่าวนี้ควรขยายความด้วยอุปมาทั้งหลายแม้อย่างอื่น เช่น การหีบอ้อย ทรมานโจร การฝึกโค การเคี่ยวนมส้ม และการปิ้งปลาเป็นต้น โดยอาการดังกล่าวนี้ ทางผัสสะ หกร้อยเจ็ดสิบ แต่เมื่อโยคาวจรผู้นั้นซึ่งกำหนดรูปบริสุทธิ์ดีอย่างนี้แล้ว สิ่งที่เป็นอรูปทั้งหลายจะปรากฏขึ้น โดยอาการสามทาง คือทางผัสสะ หรือทางเวทนา หรือทางวิญญาณ ปรากฏขึ้นอย่างไร ก่อนอื่นพระโยคาวจรผู้หนึ่ง กำหนดธาตุทั้งหลาย โดยในเป็นต้นว่าธาตุดินมีลักษณะข้นแข็งดังนี้อยู่ ผัสสะก็ปรากฏกระทบขึ้นมาก่อน แล้วเวทนาซึ่งสัมปยุตด้วยผัสสะนั้น คือเวทนาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น สัญญาคือสัญญาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น เจตนาร่วมกับผัสสะคือสังขารขันธ์ก็ปรากฏขึ้น แล้วจิตคือวิญญาณขันธ์ก็ปรากฏขึ้น อันหนึ่ง เมื่อโยคาวจรนั้นกำหนดธาตุทั้งหลายโดยในเป็นต้นว่าธาตุดินในเส้นผมมีลักษณะข้นแข็ง ดังนี้อยู่ ผัสสะก็ปรากฏกระทบขึ้นมาก่อน แล้วเวทนาซึ่งสัมปยุตด้วยผัสสะนั้น คือเวทนาขันธ์ ละไว้ไปยันใหญ่ เมื่อกำหนดว่าธาตุดินในอัสสาสะและปัสสาสะ คือลมหายใจเข้าและลมหายใจออกมีลักษณะข้นแข็งดังนี้อยู่ ผัสสะก็ปรากฏกระทบขึ้นมาก่อน แล้วเวทนาซึ่งสัมปยุตด้วยผัสสะนั้น คือเวทนาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น ตลอดจนจิตคือวิญญาณขันธ์ก็ปรากฏขึ้น สิ่งที่เป็นอรูปทั้งหลายปรากฏขึ้นทางผัสสะด้วยอาการอย่างนี้ ทางเวทนา เมื่อโยคาวจรผู้หนึ่งกำหนดธาตุทั้งหลายโดยในเป็นต้นว่าธาตุดินมีลักษณะข้นแข็งดังนี้อยู่ เวทนาซึ่งเสวยรสคือสุขทุกข์อุเบกขาของธาตุนั้น คือเวทนาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น สัญญาซึ่งสัมปยุตด้วยเวทนานั้น คือสัญญาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น ผัสสะและเจตนาซึ่งสัมปยุตด้วยเวทนานั้น คือสังขารขันธ์ก็ปรากฏขึ้น จิตที่สัมปยุตด้วยเวทนานั้น คือวิญญาณขันธ์ก็ปรากฏขึ้น อันหนึ่ง เมื่อโยคาวจรนั้นกำหนดธาตุทั้งหลาย โดยในเป็นต้นว่าธาตุดินในเส้นผมมีลักษณะข้นแข็งดังนี้อยู่ ละไว้ไปยันใหญ่ เมื่อกำหนดว่าธาตุดินในลมอัสสาสะปัสสาสะมีลักษณะข้นแข็งดังนี้อยู่ เวทนาซึ่งเสวยรสคือ สุขทุกข์อุเบกขาของธาตุนั้น คือเวทนาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น ตลอดจนจิตซึ่งสัมปยุตด้วยเวทนานั้น คือวิญญาณขันธ์ก็ปรากฏขึ้น สิ่งที่เป็นอรูปทั้งหลายปรากฏขึ้นทางเวทนาด้วยอาการอย่างนี้ ทางวิญญาณเมื่อโยคาวจรอีกผู้หนึ่งกำหนดธาตุทั้งหลายโดยในเป็นต้นว่าธาตุดินมีลักษณะข้นแข็งดังนี้อยู่ วิญญาณซึ่งเจาะจงรู้อารมณ์คือวิญญาณขันธ์ก็ปรากฏขึ้น เวทนาที่สัมปยุตด้วยวิญญาณนั้นคือเวทนาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น สัญญาคือสัญญาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น ผัสสะและเจตนาคือสังขารขันธ์ก็ปรากฏขึ้นอันหนึ่งเมื่อโยคาวจรกำหนดอยู่ว่าธาตุดินในเส้นผมมีลักษณะข้นแข็งดังนี้ ตลอดจนกำหนดอยู่ว่าธาตุดินในลมอัสสาสะปัสสาสะมีลักษณะข้นแข็งดังนี้อยู่ วิญญาณซึ่งเจาะจงรู้อารมณ์คือวิญญาณขันธ์ก็ปรากฏขึ้น เวทนาที่สัมปยุตด้วยวิญญาณนั้นคือเวทนาขันธ์ก็ปรากฏขึ้น สัญญาคือสัญญาขันธ์ก็ปรากฏขึ้นผัสสะและเจตนาคือสังขารขันธ์ก็ปรากฏขึ้น สิ่งที่เป็นอรูปทั้งหลายปรากฏขึ้นทางวิญญาณด้วยอาการอย่างนี้แล โยคาวจรพึงดำเนินตามการจำแนกโดยในทุกอย่างแล้วประกอบความในส่วนของธาตุสี่สิบสอง คืออาการสามสิบสองในกายกับลักษณะของไฟสี่และลักษณะของลมหกโดยในเป็นต้นว่า ธาตุดินในเส้นผมซึ่งมีกรรมเป็นสมุฏฐานมีลักษณะข้นแข็ง และประกอบความในมุขะของการกำหนดรูปนอกจากนี้มีจักขุธาตุวงเล็บ โสตะ คานะเป็นต้นด้วยการประกอบเข้าโดยธาตุสี่ถึงห้า แต่ละธาตุแต่ละธาตุโดยอุบายอย่างเดียวกับที่กล่าวมาแล้วนี้ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันหนึ่งเพราะว่าเมื่อโยคาวจรผู้นั้นกำหนดรูปอันบริสุทธิ์สะอาดดีอยู่อย่างนั้นนั่นเองสิ่งที่เป็นอรูปทั้งหลายจึงปรากฏขึ้นมาโดยอาการสามทาง เพราะฉะนั้นโยคาวจรพึงทำโยคะเพียรภาวนาในการกำหนดสิ่งที่เป็นอรูปด้วยการกำหนดรูปที่บริสุทธิ์สะอาดดีแล้วนั่นเองไม่ใช่ด้วยการกำหนดอย่างอื่น เพราะถ้าว่าเมื่อสิ่งที่เป็นรูปสิ่งหนึ่งหรือสองสิ่งปรากฏขึ้นมาแล้ว โยคาวจรละทิ้งรูปนั้นเสียแล้วตั้งต้นกำหนดอรูปต่อไปใหม่ โยคาวจรนั้นก็จะเสื่อมจากกรรมฐานไปด้วยเหมือนแม่โคที่หากินอยู่ตามภูเขา มีประการดังกล่าวมาแล้วในตอนว่าด้วยการเจริญปฐวีกสิณ แต่เมื่อโยคาวจรทำโยคะในการกำหนดอรูปด้วยการกำหนดรูปที่บริสุทธิ์สะอาดดีแล้ว กรรมฐานก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์โยคาวจรนั้นกำหนดขันธ์ที่ไม่มีรูปสี่อย่าง ซึ่งปรากฏขึ้นทางผัสสะเป็นต้นว่านาม และกำหนดมหาภูตรูปสี่ซึ่งเป็นอารมณ์ของอรูปขันธ์สี่เหล่านั้นกับอุปทายรูป ของมหาภูตรูปสี่ว่ารูปด้วยประการดังกล่าวมานี้ โยคาวจรกำหนดธรรมทั้งหลายที่เป็นไปในภูมิสามคือธาตุสิบแปดอายตนะสิบสองขันธ์ห้าแม้ทั้งหมดเป็นสองส่วนว่านามและรูปเหมือนเขาเปิดสมุดและผ่าลอนตาลด้วยพระขันด้วยประการฉนี้ก็ถึงความตกลงว่านอกไปจากนามและรูปเท่านั้นแล้วหามีสัตว์หรือบุคคลหรือเทวดาหรือพรหมอื่นอีกไม่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง โยคาวจรผู้นั้นครั้นกำหนดนามและรูปโดยรส วงเล็บหน้าที่วงเล็บปิดของมันตามความเป็นจริงดังกล่าวนี้แล้วเพื่อต้องการละชื่อสมมุติทางโลกว่าสัตว์ว่าบุคคลนี้อย่างหนึ่งเพื่อต้องการให้ก้าวพ้นความลุ่มหลงว่ามีสัตว์มีบุคคลอย่างหนึ่งเพื่อต้องการวางจิตไว้ในภูมิแห่งความไม่ลุ่มหลงอีกอย่างหนึ่งให้ดียิ่งขึ้นจึงเปรียบเทียบความนี้กำหนดตามหลักที่มีอยู่ในพระสูตรเป็นอันมากว่า นี้เป็นแต่เพียงนามและรูปเท่านั้นไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลดังนี้ ความจริงเรื่องนี้นางวชิราภิกษุณีก็กล่าวไว้แล้วว่า ยถาหิอังคะสัมภาราโหติสัทโท ระโถอิติเอวังขันเทสุสันเตสุโหติสัตโตติ สัมมติ แปลความว่าความจริงเมื่อขันธ์ทั้งหลายมีอยู่การสมมุติเรียกกันว่าสัตว์ก็มีขึ้น เหมือนเสียงที่เรียกว่ารถมีขึ้นก็เพราะเอาส่วนต่างๆประกอบกันเข้า แม้ท่านพระสารีบุตรก็กล่าวไว้อีกว่าอาวุโสเพราะอาศัยไม้เพราะอาศัยเถาวัลย์เพราะอาศัยและเพราะอาศัยหญ้าล้อมเอาอากาศเข้าไว้ จึงถึงการนับว่าอาคารแม้ฉันใดอาวุโสเพราะอาศัยกระดูกเพราะอาศัยเอ็นเพราะอาศัยเนื้อและเพราะอาศัยหนังล้อมเอาอากาศเข้าไว้จึงถึงการนับว่ารูปฉันนั้นเช่นกัน ทั้งนางวชิราภิกษุณีก็กล่าวไว้อีกว่าทุกขเมวะหิสัมโพติทุกขังติฏฐติเวติจะ นานนัตระทุกขาสัมโพติ นาน ยะยัตระทุกขานิรุชติแปลความว่าที่จริงทุกเท่านั้นเกิดขึ้นทุกเท่านั้นตั้งอยู่และดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ